เรื่องนี้กันดีกว่าเบนซ์ปุณยาพรครับหรือว่าอีนางตลับแห่งเลือดกากี
เออ
เมื่อวานเลือดกากีนะคนดูไลฟ์เยอะมากอ่ะเกือบ 60,000 นะ
ไม่แต่ละครเขาสนุกจริงเนี่ยแล้วก็เป็นละครพีเรียดเธอเขาได้รับเขามีเข้าชิงรางวัลด้วยนะเออ
สนุกจริง นะฮะต้องบอกว่าเบนซ์ปุณยาพรนี้ตีบทแตกจริงๆทุกโอ้โหไปเล่นเป็นตัวไหนก็ตีบทแตกนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าเบนซ์ปุณยาพรนี้เขาอยู่ในวงการมาเนี่ย20
อืม
กว่าปีนะคุณบ๊อบ
อืม
แล้วก็ละครเนี่ยเล่นไปแล้ว50 กว่าเรื่อง
โอ้โหน้องเบนกลายเป็นเล่นละครขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
นะฮะ เยอะมากตั้งแต่อยู่ช่องเก่าของเขาอะเขาก็เล่นหลายเรื่องแล้วนะฮะแล้วก็นอกจากแสดงละครกับทางช่อง8แล้วนะเลือดกากีแล้วตอนนี้ก็ยังเป็น
อ่าอ่า
Queen Master จากรายการนางร้ายไทยแลนด์ด้วย
เออ
นี่ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าน้องเบนเนี่ยตัวจริงเนี่ยก็คือเราเขาจะเห็นเป็นตัวร้ายจะเห็นเล่นร้ายตลอดนั่นโน่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเห็นเวลาเขาไปออกงานไปออกรายการอ่ะเบนเป็นคนตลกมากคือแบบคือเขาเรียกโกะปะ
น่ารัก ใช่
โกะไหม
น่ารักนะฮะนี่โมอามีนาอันนี้นางร้ายไทยแลนด์
เออ เออเออแรนะ
นะครับโอ้โหสวยๆทุกคนโอ้แก้มบุ๋มนี่นะฮะ
อืม โอ้ยแก้มบุ๋มมาในลุคนี้ก็เท่เนาะ
เท่เท่เท่
เออสามแสดงว่าสาม Queen Master เนี่ย
ครับ
แบบต้องมาแบบคือเขามีร้ายเขาเป็นร้ายคนละ character อย่างที่เรารู้กันเอออ่ะมา
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับอ่ะแต่ว่าเบนซ์ปุณยาพรนะฮะมารายการแย่งซีน EP ล่าสุดนะฮะ
อืม
เบนซ์ปุณยาพรเล่าให้ฟังว่า เคยทะเลาะนะฮะกับผู้จัดละครจนเกือบแบบโดนถอนตัวแล้วด้วย
เออ
นะฮะแล้วเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งเกิดมาเมื่อไม่นาน
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใช่เลือดกากีป่ะวะ
เกือบถอนตัวเร็วๆนี้ไม่นาน
ผู้จัดละคร
อุ้ย
เอ๊ะอิสริยา
พิทยาว้าย
อุ้ยหรือเขาไม่ถูกกันจริงๆเฮ้ยเมื่อไม่นานมานี้ก็เลือดกากีดิ
คิดดูกัน ไม่รู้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  เออ ก่อนหน้านี้เบนเรื่องอะไรอ่ะ อุ้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถ้าไม่นานมานี้ก็คือเรื่องนี้แหละเอออ่ะเออไม่รู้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 
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เราต้องไปติดตาม
อ่า
นะฮะแล้วก็มีเรื่องที่โดนแม่นางร้ายรุ่นน้องเนี่ยหลอกขายครีมหมดไปเป็นหมื่นๆนะฮะใครอะไรยังไงกันเดี๋ยวต้องมาดูรายการนี้แล้วก็ยังมีนี่เรื่องของโมอามีนาด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไรยังไงถึงขนาดเอ่ยปากว่าอยากจะเลิกคบกันเลยนะฮะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเดือดจริงๆนะครับเอาอย่างนี้ไปดูตัวอย่างรายการแย่งซีนกันดีกว่า
อ่าครับ
นะว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูครับ
ตัวแม่แย่งซีนแพรรี่ไพวันปะทะนางร้ายสายตบเบนซ์ปุณยพรบอกได้เลยว่างานนี้มีเจ็บ เปิดใจวีนกลางกองทะเลาะผู้จัดจนเกือบถอนตัว
สติแตกเลยวันนั้นอะเครียดด้วย แล้ววันหนึ่งอะร้องไห้30 ซีนหนักที่สุดในชีวิตที่เบนเคยเล่นละครมาแล้ว
ลั่นขอเลิกคบเพื่อนสนิทเหตุเพราะชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ถ้าจะเลิกคบก็เลิกเลยนะโมอามีนาอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านให้มันมากนัก ไม่ได้คำขู่ อันนี้คือคำเตือน
ลือสนั่นเคยโดนแม่นางร้ายหลอกขายครีม
เนี่ยแม่ขายเป็นกิโลนะหนู หมดไปหลายหมื่น
ติดตามความร้ายของว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเบนซ์ปุณยพรได้วันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนนี้เวลา 9:40 น.ทางหน้าจอช่อง 8
โอ๊ยอันนี้เราเพิ่งรู้จักกันนะคะทำไมร้ายกับหนูขนาดนี้คะตอบแพ้
แซ่บจริงๆถ้านี่
ต้องทำหน้าแบบนางร้าย ความปากล่างการจริงๆการทำหน้านางร้ายง่ายมากความปากล่างกลัวตาบน
ทำไงนะ
ความปากล่างกลัวตาบน
ความปากล่างกั้วตาบน
ยังไงวะพี่นุ้ยสุจิราเป็นคนสอนฉัน
ไอ้ความปากล่างเข้าใจกั้วตาบนทำไงวะ
ปากล่าง
แล้วก็
มั้งไม่รู้
อ๋อแล้วก็กั้วก็คือ
กั้วการ
กลิ้งตา
การเป็นนางร้ายคือความปากล่างกลัวตาบนเราจะเห็นชัดๆก็คือพี่กิ๊กสุวจนี
อันนี้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามกันนะฮะความลับหลาย ๆ เรื่องนะฮะเบนซ์ ปุณยาพรจะมาเล่าให้ฟังนะฮะในรายการนี้แย่งซีนนะฮะคือทางออนไลน์เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะฮะจะได้ดูกันก่อนทาง YouTube ช่อง8นะฮะประมาณ ทุ่มครึ่งนะฮะส่วนทางทีวีนะวันอาทิตย์นี้นะฮะ3 กันยายน 9:40 น.ทางช่อง8หมายเลข27นะฮะ
กดไว้ทั้งวันเลยเนี่ยเหมือนกับคุณละอองบอกว่ามีแต่รายการดีๆสนุกๆของช่อง8กดเลย 27 ทิ้งไว้เลย
ถูกต้องติดตาม ใช่ครับแย่งซีนนะฮะกับเบนซ์ ปุณยาพรและแพรรี่ไพวันนะครับ เอาอย่างนี้ถ้าคุณชอบดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่
อ่ะวันพรุ่งนี้ไปเจียงไฮ้กันนะเจ้า
เจียงไฮ้เจ้าไปทำไมเจ้า
อ้าวนี่เลยเจียงไฮ้มีคอนเสิร์ตนี้โอ้โห
ว้าย
นี่ฮะเสาร์ที่2กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะมีคอนเสิร์ตช่อง8ม่วนใจวาไรตี้เวทีออลสตาร์นะครับเราจะไปจัดกันที่สนามฝึกยุววันอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะศิลปินนี่ต้องบอกว่าเป็นเวทีการรวมซุปตานะฮะชื่อดังระดับต้นๆของเมืองไทยไว้ล้นเลยไม่ว่าจะเป็นเบิ้ลปทุมราช
นี่
นี่นะฮะ
จ้างจ้างจ้าง
ธัญญาอาสยาม
จ้างอันนี้ก็จ้าง
นุ้ยสุวินาอาสยาม
อันนี้ก็จ้าง
ต้นข้าวอาสยามบิวพงษ์พิพัฒน์อาสยามโลมอาสยามนะฮะแล้วก็ซุปตาขวัญใจคำแพงฮะแซกชุมแพที่คุณบอกไง แต่อันนี้ไม่มีกล้อง
ไป ไม่มีก็ไม่เป็นไรไปดูแซกได้ ไปกัน
นี่ มีทั้งแซกทั้งเบิ้ลนะครับอย่าลืมนะม่วนแน่เลยนะฮะชาวเหนือนะครับงานเริ่ม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปงานนี้เข้าชมฟรีนะฮะแล้วก็ในงานเขามีแจกของรางวัลมากมายเขามีแจกเงินขวัญถุงด้วยนะ
ว้ายไปดูคอนเสิร์ตแล้วมีได้ของรางวัลกลับบ้านด้วย
ได้เงินด้วย
อ้าวตายแล้วไม่ไปได้ไงเนี่ย
นี่ อย่าลืมนะฮะชาวเชียงรายเอาย้ำอีกครั้งสนามฝึกยุววันอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับ
ครับ